มาหาเห็ดครับ ก็บ่ได้เห็ด
สวัสดี
คนมาหาหลายจนเลาะจนป่าจะแตกละ อ๋อทางพี่วิวป่าหญ้าคาพี่น้อง มีแต่ป่าหญ้าคาล้วนๆเลยทางพี่ กับป่าอ้อยครับ มาหาเห็ด แต่บ่ได้เห็ดครับ บ่มีบ่แม่นหยัง
น้ำเหมือแล้ว
ย้อนคน หาหลายกว่าเห็ดครับคนหาหลาย ตอนนี้มาก็เป็นเวลาบ่ายๆแลงๆนะครับ มากับสินาย ได้บ่สินายเห็ดสินาย
ได้อยู่
แน่คือได้ครับ
แต่ว่าบ่ได้เท่าไหร่
แต่บ่หลายเท่าไหร่
แม่น
โอ้ เพิ่นว่าได้อยู่ครับแต่บ่หลายเพิ่นว่า นี่นะครับบรรยากาศการมาหาเห็ด
ที่หลังที่น้องแหละ
กว่าจะได้เห็ดแต่ละดอก บ่แม่นเรื่องง่ายครับถ้า บ่เกิดหลายอีหลีกับบ่เหลือคนที่เข้าไปหา
นั่นที่หา
แต่ละคนหาเห็ดอีกสองคนไปไสล่ะสินาย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะวิ่ง
ไสล่ะหมานอยู่บ่ อยากไปหาตั้งโดนตั้งนาน ใส่ให้เบิ่งแหน่
ใส่กระตาหนึ่ง
หมานบ่ ใส่กระตาหนึ่งโอ้ย
ใส่เตาปลา
ซ้ำนี่กระตาหนึ่งแล้ว กระตาหนึ่ง <laughs> ประมาณอ๋อหน่อยหนึ่ง
มาเที่ยวบางหันออกนี่นี่เด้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 นี่เด้เฮ็ดเอา
ไหน
เฮ้ยคือดอกไงแท้เอาแม่นาย
ใช่ ใช่
นี่เด้เฮ็ดนี่เด้ นี่เด้เฮ็ดเบิ่งครับ
โอ้ยตรงนี้
นี่นี่นี่ดอกนึง
ป้าไปโดนดอกนึง
พี่ดอกหนึ่ง นี่ครับอยู่แบบนี้ครับ เอ่อเฮ็ดเนี้ยมาหาได้ได้บ่สินาย
นี่
โอ้ยไหมมันทับมัน ไหมทับเฮ็ดเบิ่นไหมทับมัน
นี่ นี่หนึ่ง น้อยน้อยน้อย
ใส่ดอกน้อยๆก็มีบ่เอามาใส่ตา
แม่น
โอ้นี่ยังพอดีเลย
นี่พ่อ
นี่
พ่ออ้วน
ก็สร้างขอเฮ็ด
สีคือใบใหม่นะครับพี่เดียวแต่พวกว่าสังเกตดีๆจะบ่ฮู้เลย
เป็นใบใหม่ที่บางหัน
คือใบใหม่แฮง ลอดตาคน จังได๋
อยู่เป็นแฟน คันสิได้ได้อยู่เป็นแฟน
สองดอก อยู่สองดอกซ้อนนี่จังเดียว นี่ ได้สองดอก
เอาไป
สามดอกงาม
ไปหาใหม่ๆ
หาหามันอยู่แถวนี้ละเจ้าสัน
ไหน ที่อย่างนะ
พออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง
โอ้
แต่ที่ไหนเดี๋ยวจะฟ้าจะฟ้านี่เบิ่งว่าอยู่อยู่แบบคือใบใหม่เลยเห็นบ่ครับนี่อยู่คือใบใหม่เลย
โอ้
เอาเก็บเอาให้ที่ไหนเก็บ
อืม
โอ้ยใส่ยกขึ้นมาที่ไหนยกขึ้นเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งโอ้ย งามบ่
งาม
ใส่ผิวเห็นบ่
เยี่ยมครับ
โอ้ยปุ่นนะ แบบงามเอาไปใส่กระตาไว้แล้ว เอาใส่ตาไว้
ยังหาเบิ่งเธอนี่จะมา
อยู่บ่ไกลจากหม่องจอดรถครับพากันย่างกายเฮ็ดยังวะ เฮ็ดผึ่งเนาะ เฮ็ดผึ่งอีตันวะ
อุ้ยทุกคนสั่งวะ
มีเฮ็ดน้ำหมาก เฮ็ดน้ำหมากก็มี กับเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งอีตันผู้เที่ยจะ คือมาปีกายจะมีเฮ็ด เฮ็ดผึ่งตับเต่า เห็ดตับเต่า เฮ็ดหยังที่ไหนนี่
นิทาน
เฮ็ดทานบ่นี่
แม่น
โอ้เฮ็ดทานเลย
สี สี
งามบ่นี่
งาม
โอ้ยงามเลย
เดี๋ยวก่อนให้แทนดอกนี่ครับพี่น้อง
ใช่
แถวนี้ว่านเขาแล้วแล้วครับ แต่ว่าเฮาก็ว่านว่านลาลังครับ แถว ทางบ้านนี่พากันขึ้นยาวหมดเลยครับแถวนี้แสดงว่าฝนบ่ค่อยมา ทาง บ้านวลีอุดม ตำบลท่าโพธิ์ศรี โอ้ทาง โอ้ หลุดน้ำมันทางครับหลุดน้ำมันทาง ถือว่าแรงครับแถวนี้ฝนจะบ่ค่อยดี ซ้ำทางตำบลสมศาสตร์ครับทางนี้คือตำบลท่าโพธิ์ศรี ทางบ้านวลีอุดมครับพากันมาหาเห็ด เปลี่ยนจากกันไปเลาะน้ำบาดหรือว่าน้ำ ตลาดครับ มาเข้าป่าหาเห็ดลองเบิ่ง กระชมบรรยากาศ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ ออกจากป่าหนึ่งครับก็จะล่องไปอีกป่าหนึ่ง จะค่อยกลับ โอ้แถวนี้มีแต่ป่ามันเลย กำลังขึ้นงาม เขาก็ปลูก แถวนี้
วิ่งเร็ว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 ไปเร็ว
ชาวบ้านก็จะปลูก แถวนี้ชาวบ้านก็จะปลูกมันสำปะหลัง กับ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะ โอ้ยวิวท่านี้แบบงาม เลี้ยวโล่งๆไปครับ ตอนนี้เขาก็จะปลูก กำลังถอดหยอดมาหน่อยหนึ่งครับ ปลูกนาฝนได้เพราะว่ามันสั้นครับน้ำจะไหลลงไปตามร่องน้ำตามร่องตามหมู่นี้ ม่วนวานกับเขาก็วานเอาม่วนยาวครับยาวครับเพราะว่าเป็นน้ำลงน้ำ วานไหนพอดีพอดีเลย ทางผีจักหนาจักเขาเกิดน้ำกันมัน โอ้เสียงหน่อย มาทางนี้บ่มีไฟฟ้าใส่ครับ ไฟฟ้ายังมาบ่ฮอดแถวนี้ ใส่ โซลาร์เซลล์กันครับนี่ แผงน้ำใส่แผงโซลาร์เซลล์ กับว่าไกลจากหมู่บ้านครับ
เร็วไปเนี่ย
ห่วย มีหอดลักลายลักลายมาจากไหนลักลายหรือลักเขตเด็ดเนี่ย อืม จะลองเขาไปหารอเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับ แต่ว่าแถวนี้ฝนก็ยังตกแห้งฝนบ่ฮอดทางผมแต่ก็ยังไกลๆกันนะครับ ทางขวามือครับจะเป็นลำน้ำโดม ขวามือ มาหากับเรือเขาแล้วครับจังใดบางทีคนบ่เห็น เพราะว่ามาจนบ่ายจนค่ำ ส่วนมากพวกมาหาเห็ดเพิ่นก็จะมา ที่เพิ่นเคยมาหาเห็ดพวกเพิ่นเคยมาหาเห็ดเพิ่นก็จะมาแต่เช้าๆครับแต่เช้ามืดเลย แล้วเป็นป่าใหม่ ป่ายาง ยางนาครับป่ายางนา ต้นยางนา ถ้าส่วนหลาย อยู่ติดกับลำน้ำโดมใหญ่
ไป ไปจอดห้องย่างพุ่นเลย อิหยังบาด
โอ้มันทางนี่คือเขามาเฉยโอ้ เออเออ
สาว
ถนน ถนนหนทางเขาไม่ได้ป่ากับซ้ำทางเกียนนี่นะครับแบบทางสมัยโบราณ
ถ้าเจ้าเกียเห็ดพออันโตอืมต่างต่าง
มีบ่เห็ดเพาะใช่ โอ้ หลอดหลอดหลอดเด้อหลอดเด้อบัดเด้อหลอดหลอด
ตาตา
โอ้
พวกเขาจะลงลงคือกันเห็นค่ะ
ไอ้สินายครับเป็นสินายเนาะ
แอน
ซ้ำทางเกียนทางสมัยก่อนครับ บรรยากาศเขาป่าเขาดงก็จะแบบนี้นะครับพี่น้อง โอ้ ลง ลงขวาลงสั้นอ่ะ
มองได้กระมุนเบิดแล้วบ่ต้องกลัว ได้กระมุนเบิดละ อ่าเดี๋ยวอ่ะ
เอ้ยหอดที่ไม้ละ
เบิ่งไฟสิมัน
ให้มันมาเด้อเขาจุกูมัน
มันเด้อ
โอ้ย
แน่หายจ้ะ
หลังจากย่างลัดเลาะมาริมโดมครับ นี่ครับฟังโดม มาหาอยู่แคม ฟังโดมครับริมโดมเลย โอ้ยนี่ครับพอแล้วครับ พอแล้วดีดอกหนึ่ง นี่ดิ
โอเคบ้าง
ยายที่ไหนเก็บไปก่อนค่อยดึงค่อยดึง
อืม
โอ้ยใส่ที่ไหนเบ้างอ่ะ
นี่
งามบ่ใส่หมดแล้วเอาใบใหม่ออก
งาม
จะคือใบใหม่ครับ ที่ไหนหมาน่ะเด้อดอกหนึ่งใส่ที่ไหนยกกันเบิ้ง
นี่
โอ้ ที่ไหนหมาน่ะเด้อดอกหนึ่ง
เราไงนึงครับ
อ่า ย่างหาย่างหาแถวๆนี้ละ
น้ำแถวนี้
อ่าหลอดตาละดอกหนึ่งเลย
คนคนเบิด
หลอดตาคนอื่นครับถึงจะได้เก็บ ได้ดอกหนึ่ง เดี๋ยวย่างหาทางแถวริมโดมเบิ้ง ทางริมฟังโดมเบิ้งก่อน นี่บ่ มาหาเห็ดก็จะมาถ่ายลำน้ำโดมให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนนี้ลำน้ำโดมกับคุณครับ คุณ เป็นสีขุ่นๆเลย โอ้แต่ผมเป็นสายหาด สายหาดขาวครับยังมีคนหาปลาครับเป็นพี่น้อง ในหมู่บ้านครับเพิ่นมาหาปลา เป็นสายหาด สีขาวเลยครับทุกคน วิวแบบงามแบบดีเลย น้ำก็จะไหลลงไปทางนี้ครับ น้ำขุ่นครับช่วงนี้ ฝนตกฝนลงก็น้ำก็จะขุ่น มาหาเห็ดไก่ลำดำโดมครับ ไปสินายไปขึ้นไปหาเห็ดต่อเลย
นี่
ไอ้ อ่างที่เห็ดดอกเดียวของเจ้าอยู่หันละ ไปหาอีกไป เบิ่งครับทางลงมา คือเห็นสมัย เมื่อก่อนครับบรรยากาศ ตั้งแต่
เอ้า
เป็นเด็กน้อยครับมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเอาควายมาลงน้ำครับเอาควายมาลงน้ำโดม นี่ครับเป็นทางหล่องน้ำ หล่องทาง
เจอทางออก
เดินทางกลับครับบัดนี้ โอ้ตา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  โอ้ยโอ้ย
ให้หอยเมฟได้เนาะ คอยตัวเล็ก
มีห้องมีข้าหาให้พออยู่พูดแล้ว ตัวเท่าไหร่
ทางป่าเขามาหาเห็ด ทางในป่าแบบนี้แล้วครับ โอ้
ไปจังได๋
โอ้ย
อากาศ
เอ้ยอย่าเบิ้ลนี่แหละผู้เบิ้ลกับเบิ้ลโอ้ยโหลดเลย
นี่เดินไปเนาะ
เดินเข้ามาเอาสาย
ไปหันเป็นสายก็มี
เดินเข้ามาเอาสายมาเอา โอ้ตอนนี้คันฝนตกน้ำท่วมคือสิเต็ม
เต็มเลย
บ่ได้เลย
เริ่มสั่น
เอ้าเดี๋ยวมานั่งถ่ายของ โอ้ มีฮอด ผักตบเว้ยนี่ผักตบจอกแหน่เต็มเลย ตัวนี้นะบ่แม่นลำน้ำโดมเนาะแต่ว่าคือน้ำโดมแย่มาซื่อนะ มันเป็นที่ว่างเปล่าครับ
ยังก็ไม่
โอ้ แต่ก่อนมาเขาบ่ได้กั้นหัวแล้วเขากั้นหัว คนละคนละ
อ๋อเขาสั่นก่อน
คนละเขตแดน บ่แต่ว่าปีกายบ่มีเลย
กายบ่มีแล้วมันเพิ่งแต่งกับบ้านก็มีเขาปลูกมาก
โอ้อ้อมอ้อมไม้ไผ่ไปเลยครับ อ้อมรั้วไม้ไผ่ไว้ ก็งามไปอีกแบบครับตอนทำมาแต่แรกตอนนี้ก็สิเลี้ยวซ้าย
จอด
โอ้บรรยากาศเถียงไร่เถียงนาคือสิดีแฮงบรรยากาศดีคัก เลี้ยงงัวพร้อมครับ เอ้ย โอ้ย ปลูกมันเลี้ยงงัวครับอยู่ทงอยู่ทาอยู่เฮ็ดไร่ใส่นาครับ ท่านนี่ก็จะเป็นแทงน้ำประปากันครับแต่ว่าใส่แผงโซลาร์เซลล์ เพราะโซนนี่ไฟฟ้ายังมาบ่ฮอดครับ ถึงเป็นทุ่งนาแต่ว่าก็ ไฟยังมาบ่ฮอด บ่มีไฟฟ้าใส่ครับ ยังใส่โซลาร์เซลล์คือกันอยู่นา ว่าไงนาก็คือยังบ่เจริญครับ สานาเป็นพื้นที่ที่เจริญครับเป็นเสาไฟเข้าไปฮอดเบิดแล้วครับผม คลองลำน้ำโดมแย่มาครับ นี่เป็นน้ำนะครับแต่ว่ามีพวกผักตบพวก จอกแหนประมาณ แล้วนี่ก็อยู่นาครับ ล้อมงัวไปเลยใส่ไฟครับ อ๋อ ใส่บรรยากาศได้
จอดจอดนะนี่จอดจอดขาดนะ มันขี่รถเขาไปเลยมันขี่ขานยาง
ก่อนออกมา ว่าจะกลับแหละครับแต่บ่พอปลาสุดท้าย
เฮ็ดเฮ็ดอยู่นอกป่า เฮ็ดขาอยู่ข้างนอก
เฮ็ดแม่น้ำบาดนี่
ก็เกือบแก่ไปแล้วเกือบเฒ่าไปแล้ว พี่ตัวนี้เฒ่าไปแล้ว
อย่ามาใกล้นะ
เอา
ตัวนี้กำลังงาม
แม่น้ำ ใบไม้เจ็บพะไดมันก็คือเห็นล่ะฮั่นนี่
โอ้ยตัวนี้พี่
ก็นายคนเว้ย
ตัวนี้ของที่น่าเห็นนี่
จังเฮามาเกียร์อยู่ได้ละจอย
เห็ดเผิงครับ
เฮามาเคลียร์ล่ะ
พ่อ
เคลียร์อีก
ครับ
พ่อ
แต่ว่ามัน
มันมันหันได้จะเห็น
อืม
มันหยุดเจ็บเนาะ
เออมันอยู่แจบพี่คือแบบก็เจ้าเคลียร์นั่น
เออ
หาอีกหาอีกต้องอยู่แถวนี้แหละ
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
ไปขายให้แม่ใหญ่เด้อ
ปาติโท
อีกดอกหนึ่งพี่พี่พี่อีกดอกหนึ่ง
อ้าวเก็บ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  เก็บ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 
อีกดอกหนึ่ง
โอ้พี่ดอกหนึ่งอีนี้ตัวละพี่สามดอก ตามดีตลอดเลยพี่ พี่ดอกหนึ่งพี่
เก็บจังไดวะ
เอ็มโฮมว่ะ
พอย้อนเด้อมันบ่เอาของแม่มันไปไว้
มันยางมากอ้านั่นนะเฮ็ดซีหน้าเห็นนะ
อืม
พลาดบนผายสายตาของแน่นอน
หืมอุ้ยค่ะ
หาพ่อจะเก็บให้พ่อจะเก็บให้พี่
สิบ่ขาดสายตาแล้ว
โอ้ยเป็นไง
อ่า แม่น้ำเลยสองดอกหนึ่ง
เป็นไงเป็นไง
จ้ายังแม่น้ำจ้าบ่ดี
แม่น้ำตาก็บ่ดีว่ะ
เจ้าของมาหาแถวดีเบิ่ง
เออ
เออ
มันสอนกันหลายดอกจ้ะนี่
เออคอยตู้คอยเก็บนะมัน
โอ้แตกแตกตัวนี้แตกออกจากกัน
ขึ้นบ่ได้มันขึ้นบ่ได้
แตกออกจากกันเลยตัวนี้อ่ะ
เก็บน่ะ
เนี่ยฮัม เอาไป ถือดิมันสอนกัน
ที่นายบาท
แม่มันไงหนึ่งบัง
การสิบ่ท่าคือเว
มันชนกันเว้ย
โอ้มันแตกออกจากกัน มันฆ่าต้นอันใหม่
โอ้ย โอ้ยบ่พ้นตาที่นายสามบาท
เจ้าของมาเห็นหน่อยจะแน่แน่หมิ่น มันอยู่มุมสิ
โอ้แตกจากกันเอ้า
เออ
ถือดีถือดีถือดีตกแตก
ใส่ใส่
มันหายไปน้ำบ้างแน่แล้ว หายไปน้ำบ้างแน่
บ่หลอด
สี่ดอกห้าดอก
เออ
บ่หลอดสายตาที่ไหนบ่
คนหมาจะเป็นอย่างนี้ดิ
นานคุยพร้อมคนมันก็เป็นจังซี่
น้ำไปจังไดคนมัน
ที่ไหนวะ โอ้ยขี่คุยพร้อมบานนี้
โอ้ยสลาค่ะ
หน่อยๆขี่คุยคัก โอ้ยมาหาเห็ดตัวนี้ครับ ปลาศาสตร์ครับ เป็นแต่เห็ดเพาะออกดีแหง มีหอดข่วย เพิ่นมาเลี้ยงข่วย เพิ่นมาเลี้ยงข่วยครับ โอ้ มวนหกเลย
ฝนบ่ตกบ่พ่อใหญ่หมู่บ้านนี่
ห่วย
ช่วงบ่ายๆ
ว่าแต่เสียงหยังก็แรงก็แรงแต่เสียงงัวเสียงควายซะตัวซะนี่
อยู่หันอยู่ตกอยู่เบิดมือเด้
โอ้ ย
แต่เล่นอยู่เรื่อยของบ่แห้งมาช่วงค่ำนี่สิแห้งแน่
มีแต่ตัวอ้วนๆ
ช่วง ละค่ำนี่ละบ่าย
แขนบักกะโลงครับแขนบักกะโลง
สามบ่ายสี่
ว่ามันกระดิ่งได้เป็นกะโลงกะโลงใหม่ มีอีกตัวหนึ่งพ่อใหญ่
หก
โอ้ยมีแต่ตัวอ้วน
เฮ็ดหญ้า บ่อ้วนไปได้หรอ
เดี๋ยวพอดีล่ะฝนกำลังจะตกพอดีเนาะ ฝนตกใส่พอดีแล้วมีหญ้า
หญ้า
อ้วนนั่นแหล้วผุ่นตัวผุ่น
หญ้ามีบ่บ่ค่อยมีหม้องเลี้ยงอยู่บัด
ตัวแม่มัน
<laughs> ชาวบ้านเขาบ้านน้ำหมดบ่
แถวนี้ก็สิบ่ได้เลี้ยงอยู่ดอกแถวนี้น้ำน้ำดอนน้ำนี่
เพิ่นก็ดินเพิ่นเอามาเลี้ยงเมื่อคืนนี่
มา
เพิ่นบ่เฮ็ดนา
มา
มันผู้เฮ็ดให้เพิ่น เฮ็ดแต่บ่คุ้มค่าเขาว่าเขาเลยบ่เฮ็ด
บ่คุ้มค่าจังได
มันอันนั้นมันบ่งาม
โหมันบ่งามมันสูงเนาะ
บ่มีทุนก็ปานนั้น
เออ โอ้ยข่วย หน่อยได้สิเห็นเนี่ยข่วยเพราะว่าอยู่บ้าน บ่บ่มีเรื่องเขาบ่เลี้ยงแล้ว เขาบ่เลี้ยงเลยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแต่งัว ว่าอยู่อีหยังเสียงดังกแรงกแรงคือดังคือดังเสียงมันก็ลงใหม่ดังแล้วเสียงมันข่วยมันงัวอยู่นี่